สบายดีพี่น้อง สบายดีทุกคน หลังจากห่างหายไปหลายวันพี่น้อง ฝนตก ฝนตก เกือบ 2 อาทิตย์พี่น้องเอ้ย มานี่ก็สิมาถ่ายสวนให้พี่น้องเบิ่งอีกเนาะ วิธีทำใบ วิธีทำสวนทุเรียนพี่น้อง มีหยังแหน่ กะวันนี้ก็ครบรอบฉีดยาพี่น้อง เลยบ่ ครบรอบฉีดยา พาพี่น้องชมสวนอีกคือเก่าพี่น้อง ชมสวนเนาะ หลังจากหายไปหลายวันพี่น้อง เป็นหยังจั่งหาย ฝนตกพี่น้องเอ้ย บ่มีเวลา ฝนตก เกือบ 2 อาทิตย์ ไปไสบ่ได้ ไปทางใดก็บ่ได้ บัดนี้นี่ฝนหยุด แต่ก็ตกคือกัน วันนี้ก็ได้ฝนหยุด ใบแห้งเนาะพี่น้อง ใบแห้ง หลังจากใบแห้งก็มาฉีดยาคือเก่า อันนี้คือยาของเฮาที่ฉีด หรือว่าพ่นใบเนาะ ดูแลต้นพี่น้อง ดูแลใบให้งามคือเก่าเหมือนเดิม เฮากะสิฉีดยา เฮากะสิมี ฉีดกะใส่เครื่องน้ำมันพี่น้องเอ้ย เครื่องพ่นยา อันนี้คือยาของเฮาเนาะ ฝนหยุดแล้วก็เริ่มเลยพี่น้อง ฝนหยุด ฝนหยุดแล้วเราก็เริ่มฉีดเลย ถ้าปล่อยไปเฮิงก็ย่านมดย่านแมงลงพี่น้อง ย่านบ้งย่านอิหยังลงเนาะ เพราะว่าเฮ็ดงานสวนทุเรียนเราก็ต้องดูแลใบมันให้สมบูรณ์ เป็นหยังเฮาจั่งว่า ดูแลให้สมบูรณ์ ถ้าใบมันสมบูรณ์ หลังจากใบมันงามตลอด บ่มีเพลี้ยมีไฟลงกะ มันกะสิไว้ลูกได้หลายพี่น้อง คือว่าไว้หมากได้หลายนะพี่น้อง นี่ คือว่าใบมันนี่เฮากะต้องให้มันอยู่แบบนี้ตลอดพี่น้อง ให้มันงามอยู่แบบนี้ตลอดเนาะ บ่ให้มีมดมีแมง บ่ให้มีมดมีแมงลง <coughs> กะสิให้มันงามอยู่แบบนี้ตลอดเสมอไปตลอดเลยพี่น้อง บ่ให้มีเพลี้ยมีไฟลง แต่ยาเฮาก็ต้องใส่ของดีอยู่แล้ว ใส่ยาของดีของแพงพี่น้อง ใส่ยาของดีของแพงก็คือว่า เพลี้ยก็บ่ลง มดก็บ่ไต่ ห่างหายไปหลายมื้อเติบพี่น้อง ฝนตกหญ้าก็ยาวเลยนี่ คือว่าฝนตกนี่เกือบ 2 อาทิตย์เลยพี่น้อง ฝนตกนะ 2 อาทิตย์เลยฝนลง อยู่สวนทุเรียนฝนตกพี่น้องเอ้ย แต่ฝนตกกะช่วงหน้าฝนนี่กะสิบ่มีเพี้ยมีภัยปานใดพี่น้อง สิบ่มีโรคปานใด ที่แน่ๆคือเฮาย่านก็คือแบบ ราสีชมพูพี่น้อง หรือว่าท็อปมันนะ เฮาย่านมันลง เฮาก็ต้องเบิ่งกับคู่มื้อพี่น้อง ฝนตกเฮาก็ต้องเบิ่ง เพราะว่า ถ้าแน่ว่าท็อปหรือว่า อีหยังลงนี่ต้นมันก็สิโทรมเนาะพี่น้อง อันนี้คือเฮาดูแลตลอดเด้ เฮาติดตามตลอด ต้นมันก็สิสวยงามแบบนี้ตลอดพี่น้องเอ้ย ฝนเริ่มหยุดแล้วก็เริ่มสีดเลยพี่น้อง ถ้าฝนตกเฮาก็บ่สีดแล้วเนาะ ฝนสิล้างใบมันไปเบิด คนทำสวนเรียนก็สิอยู่ประมาณนี้แหละพี่น้อง แต่ฝนตกก็คือบ่ได้เฮ็ดงานเนาะ ถ้าฝนบ่ตกเฮาก็สิดูแลแบบนี้แหละ เฮาก็สิติดตามไปตลอด เพราะว่า เฮาต้องให้ใบมันอยู่แบบนี้ตลอดเนาะ เวลาเฮาลงสารเอาหมากเอาลูกอีหยังของมันนี่มันก็ สิสมบูรณ์พี่น้อง เฮาก็สิแคนลูกได้หลาย เฮาสิแคนลูกได้หลายเนาะ นี่ สิแคนลูกได้หลายพี่น้อง อันนั้นใบมันสมบูรณ์แบบนี้ตลอดก็ได้ วิธีพ่นก็สิให้มันทั่วต้นแบบนี้แหละพี่น้อง เพราะว่ามันจั่งบ่มีเพลี้ยมีภัยลงเนาะ เราต้องพ่นให้มันทั่วทั่วต้น ให้รอบๆไป จนรอบเบิดทุกต้นพี่น้อง เอาจนย่อยส่ำฝนตกพู้นแหละ มันก็สิงามอยู่แบบนี้พี่น้อง วิธีทำสวนเนาะ บ่มีหยังหลายพี่น้องเอ้ย แต่ช่วงนี้เป็นหยังหญ้าจังหญ้า เพราะว่าฝนลงเกือบ 2 อาทิตย์ ก็เลยบ่มีเวลาว่าสิได้ตัดนะพี่น้อง ตัดบ่ได้ฝนตกเนาะ บ่แม่นว่าบ่มีเวลาดอก ฝนตกฝน ลงแล้วเราก็ตัดบ่ได้ ถ้าฝนบ่ตกกะ มันก็สิแปนกว่านี้เนาะ เพราะว่าเฮาเห็นมันยาวเฮาก็ตัดโลด เฮ็ดงานสวนนะใบมันต้องแบบนี้พี่น้อง ให้ใบมันแบบนี้มันจั่งสิสมบูรณ์ แคนลูกก็ได้หลาย งามบ่พี่น้อง ใบดำปึกปื้อแบบนี้แหละ ถ้าถึงเวลาลงสารมันก็บ่โทรมได้พี่น้อง แขวนลูกเฮาก็สิแขวนได้หลาย เห็นบ่ ต้นก็สิอยู่ประมาณนี้แหละพี่น้อง ใบต้องให้มันอยู่แบบนี้เลยพี่น้อง ให้ใบสมบูรณ์แบบซี้ทุกต้นเลย นอกเสียจากว่าโรคเข้าแล้วมันสิบ่สวย ใบมันสิบ่งามพี่น้อง อันนี้คืองามทุกต้นเลยอันนี้ค่ะ นี่ คนทำสวนก็ต้องดูแลต้นให้งามแบบนี้เลยพี่น้อง บัดเวลาเฮาแขวนหมากมันก็สิได้หลายเนาะ ฝนตกพี่น้องเฮาก็หยุดนี่ เทิงฟ้าเฮาก็สว่างแหน่เล็กน้อย ก็เริ่มฉีดยาหรือพ่นยาเลยเนาะ บรรยากาศอยู่ในสวนก็สิอยู่ประมาณนี้แหละพี่น้อง ต้นก็สิอยู่ประมาณนี้เนาะ ถ้าทรงแบบซี้ใบแบบนี้เฮาแขวนลูกก็ได้หลายพี่น้อง ขอบคุณหลายๆ หรือว่าขอบใจหลายๆ ทุกคนที่เข้ามากดไลค์กดติดตามเนาะพี่น้อง เป็นกำลังใจให้แม่น้องบังออนสิถ่ายให้พี่น้องเบิ่งทีละขั้นตอนเนาะพี่น้อง อันนี้คือขั้นตอนพ่นยาหรือว่าดูแลช่วง ดูแลใบพี่น้อง ดูแลต้นเนาะ คลิปนี้ก็สิจบส่ำนี้ก่อนพี่น้องเอ้ย ถ้าเบิ่งคลิปหน้า